ก็สวัสดีท่านผู้ดูด้วยนะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเรื่องราวของ narcissist นะ เพราะว่า ติดไว้หลายเรื่องมากที่ว่าจะทำพวก story ก็ดี เรื่อง Shopee ก็ติดไว้อีกหลายเรื่อง สำหรับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆทำ stream ที่หลักเนาะ แต่ว่าถ้าย่อๆเลยก็คือว่า vlog เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ เกี่ยวกับสิ่งที่สนใจหรือทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้า status ตอนนี้ไม่ว่าไม่ว่าอ่า you จะมองว่าเป็นเรื่องของคนรู้จักที่มาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของคนรู้จักที่เกิดขึ้นแล้วมาเล่าให้ฟังอีกที หรือจะเป็นเรื่องของตัวตัวเองที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่จะมอง แต่ประเด็นก็คือ ตรงเนี้ย แม้ว่า หลายๆคลิปจะทำเป็นทางออกหรือความเข้าใจ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คือจะได้เข้าใจเกี่ยวกับ ปัญหาแง่มุมของ narcissist ซึ่งอีกหลายมุมแง่มุมที่เป็นในทางที่ไม่ใช่ทางร่างกายเพียวๆแบบว่า แบบเห็นเลยว่าโดนต่อยตาปูดอะไรเงี้ย แล้วคนถึงจะมาให้ความสำคัญเอามาเป็นแง่มุมที่จะต้องพูดคุยในในการปรับทัศนคติ ความเชื่อหรือว่าในทางกฎหมายก็ตาม เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันยังเป็น secret อยู่มันก็เหมือนกับเรื่องผีสำหรับประเทศที่ยังไม่พัฒนาแล้วนะ แต่ประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็พูดเรื่องพวกนี้กันค่อนข้างจะเป็นเรื่องปกติในระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้เนี่ยเรื่องที่จะพูดต่อไปอ่ะมันก็เป็น story ของ narcissist บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่แต่ต้องต้องโฟกัสให้เข้าใจก่อนว่าประเด็นที่โดนอยู่ตอนนี้ที่ไม่ทำเกี่ยวกับ stream ยังไม่ได้นู่นนี่นั่นเนี่ยเพราะว่าการที่โดนขโมยสิทธิทุกอย่างเสรีภาพในชีวิตไปไม่ว่าจะเป็นห้ามติดต่อเออเพื่อนญาติแฟนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ manipulate เกี่ยวกับว่าฉันกูมึงอ่ะต้องอยู่กับกูเท่านั้น แล้วก็ต้องอยู่ในการจำกัดทุกอย่างก็คือ manipulate มึงมีมรดกมีสมบัติมีนู่นนี่นั่นอะไรยังไงบ้างนู่นนี่นั่นทำอะไรวันวันหนึ่งก็ต้องเดินมาดูเป็นระยะระยะแล้วก็ด่าทอ เออ เขาเรียกว่าใช้เทคนิคต่างๆอะเนาะพวก gaslight พวกเอ่อ silent treatment ต่างๆนานาหรือว่าวางกับดักไว้ว่าถ้าเกิดว่าใครทำอันตรายให้กับเราเนี่ยเราก็ห้ามแจ้งความใดๆแล้วก็ ใช้ปัจจัยทุกอย่างเพื่อให้เหลือแค่การเดินไปเท่านั้นนะเดินออกจากบ้านตัวเปล่าไปเท่านั้นแล้วก็ล็อกห้องทุกห้องไว้ตลอดเวลาเพราะว่ากลัวแบบเฮ้ย คงจะคิดไปเองอะนะว่าเออถ้าเกิดว่าบางห้องมีเศษห้าบาทเดี๋ยวมีเงินขึ้นรถเมล์อะไรอย่างงี้มันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แล้วก็ป้องกันญาติป้องกันเพื่อนร่วมงานงานที่ส่งต่อจากทางบรรพบุรุษหรือว่าทางคนรู้จักโน่นนี่นั่นก็คือห้ามห้ามห้ามเด็กที่อยู่ในบ้านคือห้ามลูกห้ามหลานเนี่ย จะต้องไปได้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 ติดต่อกับเพื่อนของพวก narcissist กลุ่ม narcissist ใดๆก็ตามไม่ว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะทั้งกลุ่มก็คือเป็นพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาอะไรก็ตามที่เคยอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ก็ตามนะโดยจะมีตัวหลักตัวรองก็ว่าไป ทีนี้สิ่งที่เหลืออยู่นี่นี่แบบคร่าวๆเปิดก่อนนะ ก็คือจะเหลือแค่การ manipulate เรื่องเศษอาหารให้กินบ้างไม่ให้กินบ้างนู่นนี่นั่นแต่หาหมอหรือว่าเจอผู้คนเนี่ยคือห้ามอยู่แล้วแล้วไม่เสียเวลาพูดคุยด้วยกับเหยื่อมาหลายปีแล้วนะเฉลี่ยต่ำๆก็คือประมาณบวกลบห้าปีนะ แล้วก็มีการตัวหลัก narcissist เนี่ยมีการแบบเอ่อย้ายออกไปแล้วทิ้งไปแล้วอยู่ดีก็ทิ้งไปเลย เป็นสิบกว่าปีแล้วเราก็มีการ hoovering ย้อนกลับมาพอย้อนกลับมาเนี่ยก็รื้อทั้งบ้านแล้วก็เอาของนามินเนี่ยไปทิ้งทั้งหมดเลย ปกติเนี่ยพวกรูปตอนเกิดหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือแทบจะไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็แบบบวกกับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าการตาหน้าการเลือกอะว่า setting ว่าระบบนิเวศเนี้ยฉันจะเลือกให้ห่วงโซ่อาหารล่างสุดที่เป็นแกะดำมีใครบ้างหนึ่งสองสามสี่แล้วใครบ้างเป็น scapegoat ใครบ้างเป็น golden child เป็นเป็นลูกเทพกับลูกมารที่ฉันจะแบบ เซตค่าให้แล้วฉันจะให้ทรัพยากรหรือผู้คนหรือญาติหรือเพื่อนเพื่อนบ้านหรือหรือแฟนหรือเพื่อนของเด็กคนนั้นๆอ่ะจะต้องถูกปฏิบัติอย่างน่ารังเกียจอย่างน่าอับอายโดนลุกลานโดนไปด่าที่บ้านโดนโทรหาพ่อหาแม่ของเด็กคนนั้นเพื่อให้ทุกคนออกไปจากชีวิตของแกะดำอย่างเงี้ย แต่หรือว่างานก็แล้วแต่จะต้องทำลายล้างทุกวิถีทางเพื่อให้เหลือแค่แบบเหลือเอาไว้แบบ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวถ้าเกิดว่ากูจะตายแค่นั้นแล้วกูก็จะแล้วหลายๆคนที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ narcissist ที่เจอมาตรงๆเนี่ยก็เป็นกันเยอะมากเหมือนกันก็ยังไม่เห็นคนที่ไม่เป็นนะก็คือว่า โดนจนถึงวันที่ตายก็จะโดนเอ่อไม่ว่าจะเป็นหนี้หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นกับดักเนาะซึ่งตรงเนี้ยที่จะย่อตรงนี้ให้ฟังเกริ่นสำคัญมากในต้นคลิปเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่จะเหลืออยู่กับคนคนหนึ่งที่จะต้องไปให้ได้และทำให้ได้ในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะถ้ายิ่งถ้าต่อให้ไม่มีโรคประจำตัวก็แย่แล้วถ้ามีนี่จะนี่ก็ยิ่งแย่เลยเพราะว่าจากการ ทำอะไรต่างๆวางแผนอะไรต่างๆที่ตั้งใจให้เหยื่อหรือเด็กเนี่ยเกิดมาแบบไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงแล้วก็การ ในวัยเด็กทั้งหลายเพื่อวางกับดักต่างๆนานาเนาะที่เคยเล่าไปบ้างอยู่แล้ว ให้กลัวนั่นกลัวนี่แล้วก็กลั่นแกล้งหรือว่า ไล่ออกจากบ้านหรือว่าพูดตลอดว่าฉันจะออกไปจากบ้านนี้เองให้เธออยู่ในนี้ตายอยู่ในนี้เป็นคนเดียวไม่มีเบอร์ญาติติดต่อไม่มีไม่มีใครไม่มีเพื่อนไม่มีนี่นั่นฉันโทรไปด่าพ่อด่าแม่โทรไปแบบลุกลานหมดแล้วจนบางคนก็ล้มหายตายจากเสียชีวิตไปแล้วพอรู้ข่าวก็หัวเราะหัวเราะแบบมีความสุขอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องที่นมันถูกขู่ฆ่าในนิโมทีไทยด้วยที่ ทำเรื่องตามเรื่องอยู่คนเดียวแล้วก็รวมถึงเรื่องที่ล่าสุดที่ขนส่งนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ คือ manipulate ห้ามแจ้งความนู่นนี่นั่นทุกอย่างใช่ไหมรวมถึงแบบพยายามพูดว่าเออแบบเบอร์ที่เธอมีอะไรเหมือนประมาณว่า เออแบบไม่ต้องมีก็ได้เหมือนคือคนเราทุกวันนี้อย่างน้อยมันจะมีเบอร์มีนู่นนี่นั่นใช่ไหม เออเพราะว่าคือต้องการให้ตัดขาดออกจากโลกภายนอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยซึ่ง นายมินก็มาคิดถึงสถานการณ์เราเนี้ย ในหลายๆครั้งแล้วนะถ้าใกล้เคียงก็เหมือนพระออกธุดงค์อะแต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะว่าพระเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะใส่ใส่สบายเลยอะไรเงี้ยกี่กี่ชิ้นก็ได้หรือว่าพระด้วยกันเนี่ยก็สามารถที่จะเดินมาดูกันได้ที่ที่ตรงที่เราเข้าป่าหรืออะไรเงี้ยใช่ไหม รวมถึงก็ไม่ได้ถูกตัดขาดจากพ่อแม่พี่น้องญาติผู้คนแฟนอะไรก็คือเขาก็จะเข้าใจว่าเรามาทำอะไรแล้วทำแล้วเราเต็มใจเองยินดีเองที่จะที่จะเข้ามาศึกษาตรงนี้แล้วก็ ในเวลาเวลากี่วันอะไรก็คือเราก็คือมันก็อยู่ในในการวางแผนในการเรียกว่าการดำเนินชีวิตตามปกติ แต่เหยื่อของ narcissist มันไม่ใช่และที่นเมนทำทุกวันเนี้ยในส่วนนี้ที่ต้องทำมันก็มีสองเหตุผลเหตุผลแรกแรก แรกๆเลยหลักเลยก็คือว่า ก็เรียกได้ว่าชีวิตของเหยื่อ narcissist อ่ะจะมีช่วงเวลาต่างๆซึ่งหรือไม่ก็ทั้งหมดเลยเกี่ยวข้องกับเหลือแค่ชีวิตอะเหลือแค่เศษอาหารที่เขาควบคุมว่าที่มันควบคุมว่าเออเนี่ย จะได้ตาย จะได้ตายไปวันไหนกูก็จะได้ประกันเวลามึงตายด้วยเพราะกูก็ไม่ให้มึงไปหาหมอแบบนี้นะ อะไรที่เกี่ยวมีปัจจัยเกี่ยวข้องกับโรคประจำตัวหรือนู่นนั่นก็จะทำเพราะว่ามันก็ก็เคยเขียนไปเป็นเขียนในไม่กี่คลิปที่ผ่านมานี่แหละ เรื่องที่แบบว่าเออแบบจะช็อกช็อกตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอาการอะไรใหม่ๆอีกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนาะแล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะในในเรื่องทั้งหมดที่ที่ที่ทำเนี่ย มันคือเพื่อคนที่คือในเมื่อหนึ่งคือชีวิตที่มีอยู่อ่ะมันคือ เอ่อเหลือแค่การ manipulate เศษอาหารถูกไหม นี่คืออนาคตที่นายสิทธิ์วางไว้ให้แบบอย่างแข่งขันทั้งทีมร่วมมือกันทำกับคนคนหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ คนเอ่อที่สำคัญก็คือไม่รู้ว่าวินาทีไหนที่จะตายคือการที่เราโดนง้างมือโดนขู่ว่าเฮ้ยออกไปจากบ้านนี้นะแล้วก็ฉันไม่ให้เธอไปอยู่บ้านญาติไม่ให้เธอไปอยู่ที่ไหนได้เลยไม่ให้เธอนู่นนี่นั่น อืมไม่ไม่ให้เธอติดต่อใครอะไรได้เลยเพื่อนฉันทุกอย่างก็ต้องไม่มีใครรู้จักเธอ งานฉันทุกอย่างที่ส่งต่อกันไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องทำหรือกงสีหรือนู่นนี่นั่นเธอก็ไม่ต้องรู้ฉันจะให้ เอ่อลูกรักลูกชังก็คือให้ลูกรักให้ทุกอย่างเหมือนกูมีลูกอยู่คนเดียวที่กูจะเอาไปแบบทำให้กูดูดีดูหน้ากูดูดีส่วนอีกคนนึงไม่ว่ามันจะเก่งหรือว่ามันจะดีอะไรแค่ไหนเนี่ยก็คือจะต้องทำให้แบบ เป็นเอ่อเจนเอ่อเป็นเจนโดอ่ะเป็น ศพที่ไร้ญาติอ่ะ ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดมาเพราะฉะนั้น ก็จะมีแค่ช่วงแรกที่เกิดมาที่แบบเอ้ยมันไม่สามารถที่จะปกปิดได้แล้วอาจจะมีญาติผู้ใหญ่ที่ยังไม่เสียชีวิตที่เขามีความเป็นธรรมอยู่แล้วเขาก็เฮ้ยแล้วหลานคนนั้นคนนี้มาหรือยังมันต้องครบอะไรเงี้ยพอคนนั้นเสียไปซึ่งก็คือ grandfather อ่ะอืมพอเสียชีวิตไปก็คือนี่ก็คือ ทิ้งบ้านนี้ไปเลยแล้วก็กลับมาอีกสิบกว่าปี ต่อมากลับมากลับมาเพื่อมาเอาเงินเอาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ในส่วนของมรดกของแกะดำนู่นนี่นั่นทุกอย่างเนี่ยก็คือทำเอาไปใช่ไหม แล้วก็ในส่วนของ narcissist ตัวรองอ่ะสิ่งที่ทำก็คือ เอ่อโอนทรัพย์สินสมบัติทุกอย่างอ่ะให้ตัวเองหมดเลยแล้วค่อยมาจดทะเบียนอะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะให้การจดทะเบียนนั้นอ่ะเป็นตัวเองได้จากตัวรองอย่างเดียวคุณนึกออกไหมคุณเคยน่าจะเคยได้ยินกันเนาะที่มันจะมีการเอ่อที่ใช้ชีวิตมาจนนานนานมากๆแล้วอ่ะแล้วพอเราเรามีชู้หรือว่ามีอะไรก็ตามเงี้ยแล้วแบบพอในถึงวันหนึ่งอ่ะเรามีสมบัติที่ขโมยมาจากที่เขาจะให้หลานเหลนโหลนก็คือลูกหลานก็คือให้อย่างให้นาเมนอย่างเงี้ย เราจะมีเยอะละพอผ่านไปเป็นสิบปีใช่ไหมเพราะว่าเราเอาไปโชว์เอาไปเอาไปบอกเฮ้ยเรียนเก่งได้เกียรตินิยมได้จบเร็วก่อนเกณฑ์ไปต่างประเทศด้วยตัวเองเนี่ยนี่นี่มันเป็นนะอะไรก็ตามเนี่ยคนเราก็จะให้สมบัติไม่ว่าเขาจะตายเดี๋ยวจะอยู่เขาก็จะฝากมาให้หรือว่านู่นนี่นั่นเพราะว่าตัวตัวมันต้องส่งผ่านต่อที่ narcissist เป็นตัวหลักอยู่แล้วในการวางโครงสร้างมันต้องผ่านมันเป็นคนแรกอยู่แล้ว หลังจากนั้นพอมียิ่งมียิ่งมีแล้วคนนั้นคนนี้เสียหรือว่านู่นนี่นั่นทั้งหมดตรงนี้ที่พูดไปเนี่ย ก็เอาพวกอะไรก็ได้อะของสะสมเองสแตมป์มันมีเต็มตู้เลยนะสะสมเองเนี่ยแหละแล้วก็บวกกับเนี่ยไปพร้อมกันอะไรเงี้ยก็ว่าไป ก็เอาไปขายไปได้ตรงนี้ล้านนึงได้ตรงนี้สิบล้านได้สมบัติของคนนี้ตายแล้วพอมันมีทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ก็เอาไปจัดแจงทำเป็นเหมือนของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เหมือนกับว่าตัวเองเกิดมาคนเดียวไม่ได้เป็นพ่อแม่ลูกอะไรกับใครแล้วเสร็จแล้วก็ไปจดทะเบียนกับคนที่เป็นชู้อะไรอีกทีก็ได้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวคนที่เป็นชู้เนี่ยผ่านมาเป็นสิบยี่สิบปีอาจจะเริ่มมีโรคนู่นนี่นั่นหรือเกิดตายขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะได้ได้ทั้งตรงนี้ด้วยแล้วก็ส่วนแกะดำเนี่ยในประกันเนี่ยถ้าตายฉันก็ได้ด้วย แต่ว่าในทางกลับกันก็คือถ้าเกิดฉันตายก็พวกมึงเดี๋ยวก็ได้รู้กันว่า ว่าว่าว่าแล้วยังไงอ่ะคือการคือการที่ ใช้ความสัมพันธ์หรือใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายในการ อยู่ห่วงโซ่อาหารสูงสุดมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากไง ดังนั้นเนี่ยการที่มนุษย์หรือว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องมือทางจิตวิทยาหรือนั่นนี่นั่นนะมันคือเครื่องมือมันคือสิ่งไม่มีชีวิตอยู่แล้วสำหรับ narcissist อะ ในการที่จะทำให้คนเอาคนแต่ละคนเอากฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อให้ตัวเองได้เงินได้หน้าได้ตาได้ผลประโยชน์สูงสุดใช่ไหมเป็นส่วนเสริมเหมือนตัวเองมีหลายๆร่างเหมือนที่บอกว่าเป็นพญาปลวกอะแล้วจะมีบ้านมีนู่นนี่นั่นก็คือให้คนอื่นขุดมาอย่างเงี้ยแล้วคนเหล่านั้นไม่นับว่ามีชีวิตอะเพราะฉะนั้น สิ่งที่นอร์แมนทำเนี่ยหนึ่งคือการที่จะต้องอยู่กับการ manipulate กับพวกเศษเหลือแค่นั้นอะในชีวิตกับเศษอาหารจนตลอดชีวิตจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งหรืออะไรก็ตามซึ่งไม่มี เอ่อไม่ไม่ไม่ได้ ไม่มีอะไรมา cover ตรงนี้เลยโดยเฉพาะประเทศที่ยังไม่รู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เลยเกี่ยวกับ narcissist และพวกเนี้ย สองก็คือคนที่เป็นเหยื่อจริงๆแบบนอร์เมนไม่ว่าจะในช่วงเวลาไหนหรือทั้งชีวิตเนี่ยมันจะมีความหมายกับเขามากในการแชร์ประสบการณ์นี้เพราะ ลมหายใจสุดท้ายเราไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตบตีเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไล่จากบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกว่ากูจะออกจากบ้านนี้ไปแล้วมึงก็อยู่บ้านนี้ตายที่นี่ไปเลยมึงไม่มีใครที่มึงติดต่อได้แล้วหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบมันมันโหดร้ายมากมันไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับอะไรได้เลยแต่เดี๋ยวนเมนจะลองเปรียบเทียบกับ เอ่อการบวชหรือว่า คุกหรือว่าเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยให้ฟังอีกทีเป็นประเด็นแต่ที่จะพูดให้ฟังก็คือว่าพอหลังจากที่ narcissist ฮูบูริงกลับมาแล้วตัวหลักอะ มามาเคลียร์ทรัพย์สมบัติแล้วเอาไปขายอะไรเองหมดเลยทุกอย่างที่บ้านนี้ด้วยความที่อยู่ตั้งแต่เกิดเนาะก็ของเอาของ narcissist ตัวรองซึ่งซึ่งจะยอมยินยอมทุกอย่างอยู่แล้วแล้วก็ของเมนเนี่ยคือทั้งหมด ก็เอาไปขายเอาไปเอาไปเป็นรายได้ทุกอย่างตัวเองเสร็จแล้วก็จดทุกอย่างว่าเป็นชื่อของตัวเองแล้วก็จดทะเบียนต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเอาสมบัติจากชู้แล้วก็ แล้วก็เอ่ออ่าเอาในส่วนของ เอ่อห้องห้องนอนห้องทำงานนะเมนที่ทำเกมที่เคยทำกันไปอะนะ เอ่อแล้วก็นู่นนี่นั่นเพื่ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นทุก detail เพื่อที่แล้วก็รวมถึงตอน stream อยู่ก็เดินมาด่าแบบหยาบๆคล้ายๆมามาขู่แต่ข่มขู่ต่างๆนานาที่ดูน่ากลัวมากทั้งตวาดทั้งความหมายอะไรเงี้ยเช่นแบบ เปิดเพลงก็ขอให้มึงติดคุกอะไรเงี้ยมึงจะปิดได้หรือยังที่เพิ่งจะ stream นั่นที่บอกเวลาไปแล้วพอถึงเวลาเป้งก็จะเดินมาทำทำร้ายทารุณกรรมทั้งทางร่างกายจิตใจอย่างเงี้ยทีนี้ ก็การในการ hovering กลับมาเนี่ยก็เหมือนพูดดีแค่แป๊บเดียวเพื่อที่จะได้บอกว่าเอ้ย you มีเงินเก็บเท่าไหร่ you อะไรยังไง แล้วก็ดีลตกลงว่าฉันมาดีนะฉันสวดมนต์ไหว้พระตลอดตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วสิบกว่าปี แล้วพอได้ทุกอย่างไปภายในไม่กี่วันก็บอกว่าเฮ้ยเอาเงินร้อยหนึ่งพันหนึ่งเศษตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมา ไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องอะไรแล้วของทิ้งไปหมดแล้วเสื้อผ้าก็เอาเสื้อฟรีใส่แค่สองตัวนี้ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็คือแบบแล้วก็ทำ silent treatment ไม่คุยด้วย พอเวลาบอกว่าเออไปแจ้งความเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับโดนขู่ฆ่าในนิโมทีวีไทยก็ปิดประตูใส่หัวเราะอะไรเงี้ย ไปจนแบบหักหักทุกสิ่งทุกอย่างตัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เราเหลือแค่ตีนเปล่าเดินไป แล้วก็หัวเราะเยอะๆหรือว่าพูดอะไรทำนองซ้ำเติมแหละสมน้ำหน้าหรือว่าสมควรแล้วก็ดูมีความสุขกันมาก แล้วก็เป็นกันทุกคนที่ในทีมงานตรงนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นแบบนี้มาตลอด แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะตัวรองอ่ะอยู่ดีก็เดินเอาผ้าเอาเอาผ้าห่มมาให้ซึ่งมันก็งงมาก ถ้าคุณโดนไปเรื่อยๆแล้วรุนแรงมาเรื่อยๆคุณจะรู้เลยนะว่าเวลาที่คุณจะได้อะไรสักอย่างเนี่ยมันมันมันเป็นไปไม่ได้เลยอย่างเช่น การเอารองเท้าเราทุกอย่างไปทิ้งแล้วแบบเหลือรองเท้าคู่หนึ่งที่จะให้ก็พูดขู่หรือว่าต้องแลกมาด้วยอะไรสักอย่าง ซึ่งเราไม่ได้อยู่ในเกมไงไม่ได้ไม่ได้มีชีวิตเพื่ออยู่ในเกม ทีนี้ ก็ไม่มีการคุยอะไรกันเลย แล้วก็มีการซ้ำเติมตลอดเวลาอยู่ดีๆก็มีการมาคุยเดี๋ยวนี้จะเล่าแบบภาพรวมให้ฟังนะ อยู่ดีๆก็มีการมาคุยเมื่อก่อนที่จะกลับไปรอบล่าสุดเนี่ยก็คือเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยเนื่องจากว่ามีญาติคนหนึ่งมาจอดรถหน้าบ้าน แล้วก็มาพูดประมาณว่าจะขอขอพูดข้อมูลตามที่เท่าที่สะดวกจะพูดนะ ว่าเออ grandmother เนี่ยแบบป่วยแล้วนะอาจจะติดเตียงอาจจะอยู่โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้แต่ว่ามารับรับล่อๆอยู่หน้าบ้านไอเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่คนเหล่านี้ไปคุยเดินไปคุยหน้าบ้าน แล้วจากนั้นแหละในสิทธิ์ตัวหลักแล้วคนกลุ่มนี้ถึงได้มาคุยกับเรานิดนึงว่าเฮ้ยคนนี้เขาป่วยนะเผื่อพวกเราต้องไปเยี่ยมคือเหมือนจะมาคุยเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเราต้องไปเยี่ยมด้วยกันเนี่ยแล้วเขาจะถามเจาะถึงเราเนี่ยมันจะได้ดูไม่ผิดปกติแล้วไปด้วยกันได้ทั้งที่ไม่เคยคุยกับเราเลยนะคนพวกเนี้ย ในบ้านเนี่ยแล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็หลังจากนั้นทันทีเลยเนี่ยก็ขอลายเซ็นขอบัตรประชาชนซึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วคุยกันมีแค่เรื่องแบบเนี้ยเพื่อที่จะไปทำประกันเวลาเราตายเวลาเราป่วยตายหรือเป็นหรือโดนขู่ฆ่าแล้วคนมาฆ่าจริงตายเพราะว่าชื่อที่อยู่นามสกุลอะไรเงี้ยในนิโมทีวีไทยพวกนี้มาโพสต์ตลอดเวลาอยู่แล้วหรือว่าไปหารูปเรามาแล้วก็มาโพสต์ว่าจะมาตามบ้านเลขที่นี้อะไรเงี้ยแล้วก็แจ้งความไปทำทุกอย่างแล้วนะทำทุกอย่างที่มนุษย์คนอื่นทำได้แล้วในตัวคนเดียวเนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ยแล้วตอนทุกวันนี้ยังไม่ได้คืบหน้าไม่ได้โดนอะไรเลยนะแต่ก็ยังพยายามที่จะทำอยู่ตัวเราเนี่ยพยายามที่จะทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการงานในด้านอื่น หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการตามเรื่องพวกนี้ ทีนี้ ก็มีการคุยแค่นั้นแล้วก็เอาเอาทุกอย่างตรงนี้ไป เอาทุกอย่างที่จะเอาไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆ ที่จะมาพัวพันพันผูกที่จะได้ผลประโยชน์จากเรา หลังจากนั้นวันที่กลับไปครั้งล่าสุด ก็คือเราจะไม่ต้องไม่สบายอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในห้องเก็บของตลอดแล้วก็ไม่ได้กินอะไร แล้วก็ป่วยอะไรก็ไม่ได้เคยได้ได้รักษาไม่มีที่นอนไม่มีไม่มีปัจจัยสี่อะไรเลยอะแล้วแล้วเราเดินออกไปแบบเราไปช่วยถือของคือปกติเราก็ไปแล้ว ซึ่งพวกเนี้ยจะเปิดเปิดปิดปิดประตูเข้ามาดูนู่นนี่นั่นน่ะแทบตลอดเวลาเช็คอยู่แล้ว หรือทำอะไรเงี้ยไม่เคยบอกอยู่แล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับแบบว่ามันต้องการ manipulate ให้เราเกรงแบบว่าเดินมันเปลือกไข่ตลอดเวลาเนอะไหมแบบเหมือนนอนนิ่งนอนตายติดเตียงตลอดเวลาอย่างนั้นแค่นั้นถึงจะพอใจ พอเวลาที่มา มาเสร็จเรียบร้อยเอ่อครั้งละครั้งสุดท้ายที่ก่อนที่ที่ตัวหลักจะไปนะก็คืออยู่ดีๆก็มาช่วยกันเองถือของคือปกตินามินจะไปช่วยใช่ไหมก็มาช่วยแล้วก็พอเห็นนามินเดินออกมาแล้วแบบป่วยแบบป่วยมาสองวันแล้วเป็นไข้หนักมากอะนะก็เดินออกมายังไม่ได้กินอะไรเลยนะสองสามวันแล้วนะเดินออกมาแล้วก็จะมาช่วยถือแบบมันมันก็ต้องเป็นสภาพอย่างนั้นอยู่แล้วคือมันเจตนาให้สิ่งแวดล้อม set setting ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันพูดอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะก็คือพูดว่าแบบพอเห็นหน้าเพื่อนก็บอกว่า โอ๊ยทุเรศโสโครกสกปรกไปตายซะดูสภาพสิอีฉันไม่ถือของแล้วเว้ยแล้วก็โยนทิ้งแล้วก็เดินกระทืบเท้าทั้งทั้งไปทั้งกลับแล้วก็ทั้งออกไป หลายเดือนแล้วก็เนี่ยอยู่ดีๆเมื่อวานเนี่ยตัวรองก็มาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาฝากอะไรเขาเอาผ้าห่มเขาที่ไม่ใช้เอามาให้เดี๋ยวใส่รูปไว้ที่ปกหรือว่าเดี๋ยวให้ดูนะแล้วก็อยู่ดีๆวันเนี้ยก็มีกล่องของใหญ่เลยบอกว่าของตัวรองแต่จริงๆมันเป็นชื่อของตัวหลักก็คือจะมาอีกไม่จบไม่สิ้นทุกครั้งที่มาก็จะต้องแบบ เอออยู่ดีถ้ามาคุยครั้งก่อนๆนะ ให้ไปเกี่ยวกับประกันด้วยเงี้ยว่าไปไปเปลี่ยนชื่อว่าเป็นให้ให้ให้เธอไปด้วยเพราะมันทำธุรกรรมไม่ได้ก็เลยต้องมาทำที่นี่ซึ่งฉันไม่ได้อยากมาแล้วก็ไปยืนด่าประกันนู่นนี่นั่นว่าทำไมต้องให้ฉันมาด้วยฉันฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฉันทำไมฉันจะต้องมาถึงที่นี่แบบเหมือนฉัน เอ่ออะไรก็อ้างไปฉันเป็นคนแก่ฉันเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแล้ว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 ก็ด่ายืนด่านานมากแล้วก็ให้เรารอข้างนอกแล้วก็จะได้ยินว่าเปลี่ยนให้เป็นชื่อฉันให้หมดเลยถ้าคนนี้นู่นนี่นั่นนี่นั่นไอเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นพวกฉันอะไรเงี้ย ทั้งหมดทุกอย่างแต่ให้เราไปด้วยไปแล้วก็ด่ายืนด่าเราตลอดเวลาที่ตั้งแต่ออกจนไปอันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆครั้งสุดท้ายที่พูดก็คือพูดว่าประมาณว่าไปตายซะเถอะดูซิแบบอีคืออะไรก็ตามที่ไม่มันไม่ใช่แบบว่าลุกกูดอะมันต้องดูดีทั้งต้องให้ฉันเห็นในสภาพที่เธอดูดีที่สุดให้ได้ขึ้นมาให้ได้ฉันรู้สึกว่าฉันได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นความฝันที่มันดูแบบดูรวยดูดีนู่นนี่นั่นแล้วก็ปิดบังว่ามีเธออยู่ในโลกนี้เป็นฉันคนเดียวที่จะต้องเด่นขึ้นมาในทั้งความรวยความมั่นคงทุกคนเดี๋ยวต้องมาส่วนอำนาจที่ฉันไม่มีวันตัดฉันได้แล้วฉันก็จะโทร manipulate ว่าเดี๋ยวฉันจะมานู่นนี่นั่นกับพวก enabler พวกนายสิทธิ์ตัวรองต่างๆนานาอันนี้เล่าให้ฟังภาพรวมคร่าวๆมันจะมีประโยชน์มาก เพราะว่าทุกวินาทีมันก็คือความตายไงจะโดนแบบ ล็อกบ้านเอามึงไปอยู่เป็นขอทานนาเมนเคยพูดไปแล้วนะในคลิปก่อนว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะนาเมนก็ออกไปแล้วเอ้ยถ้าเป็นผู้ชายออกไปแล้วแต่เป็นผู้หญิงจริงๆเป็นผู้หญิงมันก็ไม่เกี่ยวแต่ประเด็นคือมันท้องได้แล้วถ้าเราไปอยู่แบบ homeless ในประเทศที่ยังไม่พัฒนาแล้วอะอาการไอ้ feel ที่แบบว่าไปเป็นไปเป็น homeless เดินออกไปอะไรเงี้ยโดนโดนกระทำอะไรก็แล้วแต่ละท้องอย่างเงี้ยมันมันมันลำบากมากไงคือมันมันไม่ใช่ว่าเออจะอ้างว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้หญิงก็เลยไปเป็นขอทานไม่ได้ไปเป็น homeless ไม่ได้ไม่ใช่มันมีประเด็นเรื่องท้องอีกไม่งั้นวันที่ได้มันเคยเล่าให้ story ฟังไปคลิปมันก่อนนะที่โทรไปหาเออเออคนคนหนึ่งอะแล้วปรากฏว่าปรากฏว่าเออก็เจอหักหลังอีกอะไรเงี้ยก็เลยเออแต่ตอนนั้นก็คิดแล้วนะว่าไม่เป็นไรก็ไปโดนฆ่าตายอะไรข้างนอกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในหลายๆเรื่องอะ จำได้ไหมคลิป system ที่เคยบอกให้ไปดูอันนี้ออกจากบ้านที่เขาพูดเป็นประโยชน์มากที่เอ่อเพื่อนพันธมิตรเขาพูดเกี่ยวเอ่อก็เป็นพันธมิตรของเขาที่พูดเกี่ยวกับว่าลองคิดดูว่าถ้าเกิดอยู่ป่วยติดเตียงจนไม่ไหวสักวันหนึ่งอะแล้วเขาจะดูแลเหรอเขาไม่กระทืบตายหรืออะไรประมาณเนี้ยเอาเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณป่วยอะแล้วคุณก็รู้ว่าคุณแล้วคุณคิดว่าคนเหล่านี้จะไอ้นี่เหรอแค่คุณเป็นไข้สองวันเงี้ยก็ยังด่าดูถูกได้ขนาดนั้นนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะมีการกลับมาอีกพูดให้ฟังเพราะว่า มันเป็นกำลังใจให้คนที่เป็นเหยื่อมากนะ คือนายไม่ได้มีอะไรมาเพื่อความจริงมาเพื่อที่จะทำ life purpose ของตัวเองเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะ ยังอยู่ใน stage ที่จะต้องแบบจะต้องยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ใช้ชีวิตนี้เลยที่เกี่ยวข้องกับ life purpose แล้วก็ตรงกันข้ามด้วยซ้ำเพราะเรามาเพื่อที่จะต้องได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น แต่นี่คือยังไม่ได้เริ่มแม้กระทั่งนับหนึ่งเลย แล้วก็เดี๋ยวถ้า stream ได้หรือว่าอะไรเงี้ยในห้องเก็บของเดี๋ยวอาจจะมี stream อันนี้เล่าให้ฟังภาพรวมว่ามันมีค่ามากๆประสบการณ์ตอนนี้กับคนที่เป็นเหยื่อด้วยกัน หรือคนที่ต้องการเข้าใจในแง่มุมที่จะเอาไปใช้กับกฎหมายหรือกับอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ในสังคมที่ทำเมนก็ติดต่อไปหมดแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นมาเลยเหมือนในเมนตายไปแล้ว แล้วก็ติดต่อฝ่ายต่างๆ แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วนั่นมันก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาช่วยนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะ เพราะว่าก็ฝึกไปเหอะมรณสติอะไรเขาเรียกอย่างนั้นเนาะก็ฝึกไปเถอะแล้วก็ทำอะไรเท่าที่ทำได้ เพราะว่าอะไรก็ต้องห้ามถูกต้องห้ามแล้วทำบุญนู่นนี่นั่นน่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะทำได้ช่วยคนได้ที่สุดที่คุณทำได้คุณก็ทำไปไอ้มันก็ทำอยู่ทุกวันถึงได้บอกว่าชีวิตหลังความตายมันก็อยู่แค่ใกล้ๆตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วคนที่เป็นเหยื่อเหมือนกันนู่นนี่นั่นเขาจะต้องรอตอนไหน อาจจะเป็นอีกร้อยปีก็ได้จะมีคนมาเจอแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเอ้ยมันเหมือนเขาเลยหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือคนที่ต้องการช่วยคนจริงๆมีความจริงใจก็สามารถที่จะเฮ้ยหาลู่ทางแง่มุมในการแก้ไขได้นี่คร่าวๆเดี๋ยวจะมีอีกเยอะนะที่ติดค้างคลิปกันไว้นะ